สวัสดีค่ะ กินนี่ มารีวิวไพ่ที่เป็นไพ่จีนนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของแท้เลย ก็อันนี้จะเป็นกล่องเหล็กนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะจะเป็นไพ่จีนที่กินนี่ค่ะมีไว้มาตั้งแต่ เป็นสำรับแรกของกินนี่เลยค่ะสำรับนี้นะ ก็ซื้อมาในราคาที่ร้อยเดียวเองมั้งคะ ส่วนอันนี้ก็หลายเท่าหน่อย กินนี่ซื้อมา750 บาทค่ะ สั่งใน Shopee ค่ะ ก็ เป็นไพ่ที่น่ารักดีนะคะ ก็ขนาดก็คล้ายๆกันแหละ <laughs> อันนี้ก็ประมาณ 9 เซนค่ะ ตรงนี้ค่ะยาว 9 เซน ส่วนตรงนี้ก็จะยาว 5.5 นะคะ ก็กินนี่จะให้ดู ความแตกต่างค่ะ แล้วก็จะบอกความหมายคร่าวๆนะคะ ซึ่งกินนี่จะบอกแค่หัวตั้งนะคะ เพราะว่าถ้าบอกหัวกลับด้วยค่ะ คลิปจะยาวมากๆเลย เอาไว้กินที่จะ ทำเป็น บอกความหมายแบบ ละเอียดผ่านหัวตั้งหัวกลับ ให้นะคะ แต่ว่าอันนี้ค่ะมาแบบคร่าวๆจริงๆ ก็เป็นไพ่หนึ่งเหรียญก็จะหมายถึง ความรู้สึกมั่นคง จริงจัง จริงใจ อะไรแบบนี้ แล้วก็การเริ่มต้นใหม่ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็ ถ้าเป็นไพ่สองเหรียญนะคะ ก็จะหมายถึง การพยายามที่จะ balance ทุกสิ่งทุกอย่าง รักษาสมดุลทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ ให้มันอยู่ในชีวิตต่อไปให้ได้ แม้ว่าปัญหาชีวิตจะเข้ามาเยอะแยะมากมายก็ตาม ก็ยังคงอยากที่จะ balance สมดุลให้อยู่ให้ได้อะค่ะ ส่วน สามเหรียญนะคะ จะเป็นความหมายที่แบบว่ามุ่งมั่นตั้งใจในการสร้างเนื้อสร้างตัว พัฒนาตัวเอง จนลืมสนใจความรักความสัมพันธ์ แล้วก็เป็นคนที่จริงจังจริงใจกับความรักมากๆ จริงจังกับทุกอย่างเลยค่ะ คือเขาเป็นคนที่มั่นคงในความรักมากๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ มั่นคงในชีวิตนะคะ มั่นคงในชีวิตจริง มีความตั้งใจที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดมาเป็นรูปร่างอะค่ะ คือหมายถึงเป็นคนที่พูดจริง ทำจริง ตั้งใจจริงๆอะค่ะ คือเขาเป็นคนที่มีอารมณ์แบบ ช้าๆ แต่มั่นคงอะค่ะ แต่ลงมือทำนะ คือเห็นอนาคตกับคนที่เขารักด้วยแหละ เพียงแต่ว่า ตอนนี้ก็ขอโฟกัสเรื่องการพัฒนาตัวเองก่อน ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ ไพ่สี่เหรียญ ไพ่สี่เหรียญก็จะเป็นความหมายที่แบบว่า ไม่ได้ทำอะไรเลยในความสัมพันธ์ แล้วก็อยู่เฉยๆ รอดูการกระทำ แล้วก็ คิดทบทวน แล้วก็ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนะคะ ทำได้แค่คิด ไม่ได้ลงมือทำอะไรสักอย่างเลยค่ะ เห็นไหมคะว่า เขาไม่ได้กอด คือเขาไม่ได้ปล่อยเหรียญเลย เขากอดแล้วเขาก็อยู่อย่างนั้นนั่งเฉยๆ ไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยค่ะ นี่แหละค่ะคือความหมายไพ่สี่เหรียญ ถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงก็คือ เขาคิดอยู่ค่ะ เขาทบทวนอยู่ เขาดูว่าความรักครั้งนี้มันจะคุ้มค่าไหมที่จะได้รัก คือควรที่จะลงทุนที่จะรักจริงๆไหม เพราะว่าเขาเป็นคนที่ รักใครรักจริง เป็นคนที่มั่นคงในความรักมากพอสมควรนะคะ เขาก็เลยอยากจะรู้ว่าคนที่เขาควรที่จะมอบใจให้เนี่ย คือคนที่ควรค่าที่จะได้รับความรักเขาจริงๆไหม แล้วก็ ไพ่5เหรียญนะคะ จะหมายถึง การพยายามก้าวต่อไปแล้วก็รู้สึกว่าดีไม่พอค่ะ คือแม้ว่าตัวเองจะรู้สึกว่าดีไม่พอใช่ไหมคะ เขาก็จะพยายามที่จะเป็นคนที่ดีให้ได้อะค่ะ คือเขาไม่ท้อนะ แล้วก็ความหมายก็มีความรักที่มันแตกต่างกัน มีอะไรที่มันไม่เหมือนกัน แล้วก็ มันเป็นช่วงเวลาที่ทุกข์ใจท้อใจมากๆ ไม่มีใครอยู่ข้างๆเลย แต่ก็ตั้งใจที่จะก้าวต่อไป ให้มัน คือเชื่อว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นได้อะค่ะ แม้ว่าตอนนี้มันจะแย่มากแค่ไหนก็ตามนะ อันนี้คือ5เหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่6เหรียญก็จะเป็นความหมายที่ หมายถึง การให้และรับที่เท่ากัน มีศีลที่เสมอกัน เป็นคนที่ใจบุญ ชอบช่วยเหลือคน รักสุขภาพ เป็นบุคคลที่มีอิทธิพลต่อคนในสังคม แล้วก็ ชอบเข้าวัดทำบุญ คือเขาจะเป็นคนที่ มีความยุติธรรมมากๆเลยอะค่ะ คือเขาน่ารักนะคะ ถ้าได้ไพ่6เหรียญนะคะ ก็คือเขาจะพยายามมากๆเลยที่จะทำให้คนที่เขารักอะค่ะมีความสุขนะ เพียงแต่ว่าตัวเขาอาจจะ ถ้าหากว่ามีไพ่อื่นๆมาเป็นความหมายที่แบบ เหนื่อยๆแย่ๆมาก็แปลว่าเขาอะยังมีหัวใจที่อยากจะพยายามนะคะ เพียงแต่ว่าปัญหาที่เขาเผชิญอาจจะทำให้เขาไม่สามารถที่จะมาทำได้ในตอนนี้ แต่หัวใจเขาก็คงยังคงรักแล้วก็ยังคงเชื่อมั่นว่าคุณคือคนที่ใช่อะค่ะ ความหมายนี้ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ไพ่7เหรียญ ไพ่7เหรียญก็จะเป็นความหมายที่คิดทบทวน ความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว แบบว่า คืออันเนี้ยค่ะ ลงแรงไปแล้วนะ ทำไปแล้วในความสัมพันธ์ ทำไปเยอะแล้วด้วย แล้วก็ลองทบทวนในหัวของเขาอะค่ะ ว่าแบบ จะไปต่อดีไหม หรือว่าควรพอแค่นี้ มันพอแล้วหรือยังที่เราลงทุนไป มันควรที่จะลงทุนต่อไปอีกไหม แล้วเราจะได้รับสิ่งที่ เราควรที่จะได้รับจริงๆหรือเปล่า คือคุ้มไหมที่จะได้อะค่ะ เพราะว่าลงไปเยอะแล้วยังไม่ได้อะไรมาสักทีก็ยังคงรออยู่อะค่ะ มันก็ เศร้าๆเนาะ อันนี้ก็เป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างตัดสินใจด้วยเหมือนกันค่ะ ส่วนไพ่8เหรียญก็จะเป็นความหมายว่า พยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะที่ตัวเองรักแล้วก็ มีความเอาใจใส่ รายละเอียดต่างๆในความรักความสัมพันธ์ได้เช่นกัน หรือถ้าหากว่าเป็นความรักที่แบบอยู่ในความสัมพันธ์กันแล้วอะค่ะ ก็คือตัวเขาอะตั้งใจที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวทำในสิ่งที่เขารัก แล้วก็พยายามที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันจริงจังมากขึ้น ดีมากขึ้น แล้วก็มีความพร้อมมากขึ้น เข้าใกล้ความสำเร็จในความที่จะเป็น10เหรียญได้อะค่ะ แล้วก็ ไพ่9เหรียญก็จะหมายถึง เป็นคนโสดค่ะที่มีเสน่ห์มากๆ คือเป็นคนที่ตื่นรู้แล้ว หมายถึง กินนี่หมายถึงตื่นรู้แบบว่า เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างว่าความรักจริงๆคืออะไร คือรักตัวเองได้ดีมากๆแล้วอะค่ะ แล้วก็มีความสุขกับตัวเอง คืออยู่เป็นโสดก็ไม่เห็นจะต้องไปแคร์ใครเลย ไม่ต้องมีความรักก็ได้ มีเสน่ห์ มีเงิน มีงานที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหากว่าได้ไพ่ความสัมพันธ์ ถ้าหากว่าเป็นความสัมพันธ์นะคะ ก็จะเป็นแบบว่า ความรักทางไกล แล้วก็ เป็นความสัมพันธ์ที่ เขามองเราดีมากๆเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเขาจะคู่ควรกับเราได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มองมาที่เราแล้วคิดว่า โห เธอเนี่ยก็ดูมีความสุขได้ด้วยตัวเองเนาะ แล้วเราจะ รักเธอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นความรู้สึกที่ อาจจะรู้สึกดีไม่พอได้ค่ะ จะเป็นความหมายที่ต้องดูความหมายขยายอีกทีนึงจริงๆค่ะ มันก็เป็น ก็สรุปก็คือคนที่เป็นไพ่10 9เหรียญนะคะ จะเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง โสดแล้วก็มีเสน่ห์ สวยเลือกได้ คือ มีตัวเลือกมาให้เลือกเยอะ แต่ก็ยังไม่ได้เลือกใครอะค่ะ แต่ถ้าหากว่ามีความรักขึ้นมาจริงๆ ก็จะเป็นในแนวแบบว่า ความสัมพันธ์นั้นกลายเป็นรักทางไกลซะงั้น แล้วก็เป็นความรักที่มันยังไม่ค่อยชัดเจนนะคะ แล้วก็ไพ่10เหรียญ อันนี้ก็จะหมายถึงความมั่งคั่ง ความมั่นคง ถ้าเป็นความรักก็คือแบบ จะได้เจอคนที่ จะได้เจอคนรักผ่านการทำงานทางเกี่ยวกับธุรกิจนะคะ มันจะเป็นความรักที่คนคนนั้นนะคะ เขาตั้งใจที่จะสร้างความมั่งคั่ง มั่นคงให้กับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ คือถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงอะค่ะ แล้วมันก็ขึ้นมาเป็นไพ่10เหรียญใช่ไหมคะ แปลว่าเขาจริงจังมากๆ เขาคิดถึงขั้นที่อยากที่จะมีครอบครัว อยากที่จะมีครอบครัวไม่พอนะ แต่ว่าอยากที่จะมีพร้อมทั้งหน้าที่การงานทุกอย่างเลยค่ะ คือเขาอยากที่จะ สร้างครอบครัวให้มันมั่นคงจริงจัง มีฐานะกับคนที่เขารักเลยค่ะ คือเขาคิดจริงจังมากๆนะ อันนี้หมายถึงชัดเจนถึงขนาดที่ไปแนะนำให้กับคนในครอบครัวได้นะคะ ไพ่10เหรียญนะคะ แล้วก็ ไพ่ เด็กถือเหรียญ อันนี้ก็จะเป็นในแนวแบบว่า ตั้งใจมุ่งมั่นนะ แล้วก็ อารมณ์จะแบบ มีความ มุ่งมั่นในการสร้างเนื้อสร้างตัวมากๆเลยอะค่ะ มันก็เลยยังไม่ค่อย มาสนใจในเรื่องความรักได้มากเท่าที่ควรนะคะ คือเขาจะเป็นอารมณ์ที่แบบ จะบอกยังไงดีอะ คือคนที่เป็นไพ่เหรียญนะคะ ที่เป็นเด็กถือเหรียญนะ คือเขาจะมีอะไรให้ทำเยอะ แล้วก็เป็นคนที่มุ่งมั่นในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวตั้งแต่ยังเด็กๆ ทีเนี้ยค่ะ ในเรื่องความรักอะ ถ้าเขามีเขาจะอ่อนไหวมากๆ แล้วก็ไม่สามารถที่จะรับผิดชอบความรักได้ เพราะว่าตัวเขาอะจะเป็นคนที่ มีอะไรให้ทำมากเกินไปอะค่ะ จนไม่สามารถที่จะโฟกัสเรื่องความรักได้ดี ทีนี้ความรักมันก็พังอะค่ะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าไหร่อะค่ะ ส่วนไพ่เหรียญนะคะ ที่เป็นอัศวินถือเหรียญนะ ก็จะเป็นในแนวที่แบบว่า เป็นคนที่มีภาระเยอะ เป็นคนที่เข้ามาจีบเราได้ หรือไม่ก็เป็นคนที่คิดช้าทำช้า แล้วก็ มีความ มองอนาคตในความสัมพันธ์กับเราอะค่ะ ไปไกลๆ ไกลแบบ จะกี่ปีก็ได้ แต่ว่า ก็ มองคนคนนี้อยู่ ยังคงเล็งคนคนนี้อยู่อะค่ะ ด้วยเพราะว่ามีภาระเยอะ ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะ ทำอะไรในความสัมพันธ์ได้มาก นอกจากทำงานของเขาไปรับผิดชอบ งานหนักๆนี้ภาระนี้ไปโดยที่หัวใจอะค่ะยังคงมั่นคงที่จะรักคนในความสัมพันธ์ต่อไปค่ะ แต่เขากลับไม่ทำอะไรเลยอะค่ะ มันจะเป็นแบบช้าๆช้าแบบช้ามาก แต่ว่ามั่นคงไหมมั่นคงนะมั่นคงแบบโคตรมั่นคงเลยแต่ไม่ทำอะไรนะ หัวใจอะค่ะรู้อยู่คนเดียวว่าเนี่ยรักโคตรๆเลย แต่ ไม่ทำอะไรเลยค่ะ นอกจากทำงาน คือมองอนาคตกับเราไปไกลแบบไกลแสนไกลเลยอะค่ะ มันจริงๆคนที่รอก็จะน้อยใจหน่อยอะนะคะ เพียงแต่ว่า ก็ คือเขาเป็นคนที่รักใครรักจริง จริงจังในความรักมากๆใช่ไหมคะ คือเขาอะค่ะ meant to be ที่จะเป็น คิงถือเหรียญในอนาคตค่ะ อัศวินนะ เพราะว่า คือเขาที่เขามาอยู่ในจุดนี้ก็เพราะว่าเขาอะตั้งใจที่จะเป็นคนที่มีอิสระทางการเงินให้ได้อะค่ะ เขาก็เลยยังไม่ได้สนใจในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ในเวลานี้ แล้วก็ เอาเวลาไปโฟกัสเรื่องการงาน การทำชีวิตให้ดีขึ้น การสร้างเงิน สร้างความมั่นคงในชีวิต โดยที่ยังคงรักคนในหัวใจ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยอะค่ะ มันน่าเศร้านะคะ เชื่อว่าหลายๆท่านนะคะ เจอเหตุการณ์นี้บ่อยแน่ๆเลย เพราะว่ากินนี่อ่านไพ่มาก็เจอคนที่มีพลังงานนี้เยอะค่ะ แล้วก็ ไพ่ ราชินีถือเหรียญก็จะเป็นความหมายที่ผู้หญิงที่โคตรจะจิตใจดีเลยอะค่ะ หมายถึงจิตใจดีจิตใจดี คล้ายๆกับ Empress เลยนะ เพียงแต่ว่าตัวเขาอะจะเป็นคนที่อบอุ่นอบอุ่น แล้วก็เป็นคนที่ใจเย็น คือเขามีความสุขนะคะที่ได้อยู่กับตัวเอง ได้อยู่คนเดียว จริงๆไม่ต้องมีความรักเขาก็อยู่ได้ค่ะ เขาจะเป็นอารมณ์ที่แบบว่ารอคนที่ใช่ มาเป็นคนที่เขาควรที่จะรักอะค่ะ อารมณ์ของ คนที่เป็นราชินีถือเหรียญนะคะ เขาเป็นคนที่อารมณ์อบอุ่นมากๆเลยนะคะ คือส่วนใหญ่อะค่ะ เวลาที่คิงถือเหรียญนะคะ จะตกหลุมรักใครอะ เขาจะเลือกตกหลุมรัก Queen of Pentacles เป็นส่วนใหญ่เลยค่ะ เพราะว่า พลังงานมันตรงกันนะคะ ก็ที่จะบอกก็คือความหมายก็ ราชินีถือเหรียญเป็นคนที่มีอารมณ์อบอุ่น พร้อมที่จะเป็นแม่ของลูก มีความสุขได้ด้วยตัวเอง คือเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมมาก ใจเย็นมาก อยู่คนเดียวก็มีความสุขได้ ไม่มีความรักก็อยู่ได้ มีความมั่นคงทางการเงิน คือเป็นผู้หญิงที่โคตรจะ perfect อะค่ะ ที่ อัศวินถือเหรียญนะคะ มักจะเล็งเสมอเลย <laughs> ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ อ้อแล้วก็เพิ่มเติมนะคะ เป็นคนที่ชอบเข้าวัดทำบุญ เช่นกันค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ มีความมั่นคงในอารมณ์ที่สุดที่สุดเลยอะ แบบถ้าเขามีความรักขึ้นมาครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ เขาจะ มั่นคงในความรักครั้งนี้มากๆ แต่เมื่อเขารักใครแล้วเขาไม่มีความสุขอะค่ะ เขาก็จะตัดสินใจ ออกไปจนได้ค่ะ แล้วเขาก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขของเขาต่อไป แล้วก็มาที่ไพ่ ราชาถือเหรียญ ราชาถือเหรียญ คือเป็นคนที่ คิดช้าแบบช้ามาก ช้าแบบช้าเกินไป คืออัศวินนะคะ คือที่เขาคิดช้าทำช้า เพราะว่าเขามีภาระใช่ไหมคะ แต่ว่า ราชาถือเหรียญนะคะ เขาไม่ได้มีภาระอะไรเลย แต่ว่าเขากลับคิดช้าทำช้า เพราะว่าตัวเขาอะค่ะอยู่ในจุดที่มันเพียบพร้อมมากแล้ว มีความ perfect แล้ว คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีอะค่ะ เขาทำมันได้แล้ว แล้วก็ มีอำนาจในการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างได้ทั้งหมดเลยอะ จะเป็นอารมณ์ที่แบบ อาจจะเป็นคนที่เคยเจ็บกับความรักหนักๆมาก่อนได้นะคะ เพราะเขาเป็นคนที่ มั่นคงในความรักมากๆ แล้วก็รอดูว่า ควรที่จะเลือกคนคนไหนในชีวิตเข้ามาเป็นคนรักจริงๆอะค่ะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ก่อนที่เขาจะเป็นพลังงานนี้ได้ค่ะ เขาเป็นพลังงานนี้มาก่อนใช่ไหมคะ และในช่วงที่เขาสร้างเนื้อสร้างตัวเขาอาจจะเจอความรักความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆมากๆมาในชีวิต ทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่า ตัวเขาอะค่ะ ต้องเสียคนที่รอเขาไป คนที่ไม่ได้เป็นพลังงานนี้ค่ะ <coughs> กินนี่ว่ากินนี่คงจะต้องหยุดที่ คิง ไพ่เหรียญแล้วค่ะ ไว้จะต่อเป็น EP ต่อไปนะคะ จริงๆอยากที่จะทำให้หมดเลยอะแต่ว่าเสียงมันไม่ไหวอะ เศร้าจัง <coughs> ก็ แล้วพอไพ่ ที่ <coughs> เสียงกินนี่ไม่มันหายไป <coughs> <coughs> ทีเนี้ยค่ะพอไพ่ราชาถือเหรียญใช่ไหมคะเป็นคนที่เลือกมากแล้วก็ ตัดสินใจที่จะทำอะไรก็ได้เขาก็เลย คิดหนักเลยว่าจะเลือกใครส่วนใหญ่อะค่ะคิงถือเหรียญอะมักจะแพ้หัวใจให้กับราชินีถือเหรียญค่ะและถ้าหากว่า <coughs> อัศวินถือเหรียญคนเนี้ยเขาอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวที่จะพัฒนาตัวเอง <coughs> ไปจนถึงขั้นที่ เป็น ราชาถือเหรียญได้อะค่ะ โดยที่มีราชินีถือเหรียญอยู่ในความสัมพันธ์ระหว่างที่เขาสร้างเนื้อสร้างตัวค่ะ ราชินีถือเหรียญกับราชาถือเหรียญนะคะ เขาจะรักกันมากๆ เมื่อ คนนี้กับคนนี้ประสบความสำเร็จอยู่ด้วยกันทั้งคู่อะค่ะ นี่คือเหตุผลว่าทำไม สองคนนี้ค่ะ เขาถึงได้มีความที่จะเป็นเนื้อคู่กันได้ดีมากๆค่ะ ด้วยเพราะว่าเป็นคนที่ <coughs> มีความมั่นคง โอ้เสียงหายหมดแล้วอ่ะ <coughs> ด้วยเพราะว่าตัวเขาอะค่ะ เป็นคนที่มีความมั่นคงในอารมณ์มากๆ กันทั้งคู่ ก็เลยกลายเป็นคนที่รักกันได้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ความหมายของไพ่ ราชาถือเหรียญอีกในนึงก็คือเป็นคนที่รวยมากๆ มีอิสระทางการเงินมากๆ อาจจะเป็นคนที่แต่งงานแล้วก็ได้ เพราะว่าชีวิตเขาเคยเจ็บกับความรักหนักๆมาก่อน ก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกคนที่ดีที่สุดในชีวิตไปเลย ก็ในช่วงหนึ่งที่ตัวเขาอะค่ะ อยู่ในพลังงานที่เป็นอัศวินถือเหรียญใช่ไหมคะ ก็อาจจะมีความรักแหละ เพียงแต่ว่าตัวเขาอะเจ็บปวดไงคะ ที่ไม่มีใครรอเขาได้ คือเป็นไปได้ว่าตัวเขาอะอาจจะเป็นคนที่เคยมีความรักใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ อยู่กับ คนรักที่ไม่ได้เป็น ควีนถือเหรียญนะคะ คือตอนที่เขารักเขาอาจจะเจอคนที่เป็น ราชินีถือถ้วยก็ได้ค่ะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มัน ไม่ค่อยดีนักนะคะ ก็ความหมายมันก็เยอะแยะเต็มไปหมดเลย อยากจะแชร์เยอะๆเลย แต่ก็ขออภัยด้วยนะคะ พอดีว่าเสียงกินนี่มันก็ เฮ้ย แหบซะแล้วอ่ะ <coughs> ยังไงก็จะตัดมาคลิปหน้านะคะ ขออภัยด้วยจริงๆค่ะ ยังไงก็ไพ่เหรียญก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะเป็นไพ่ถ้วยนะคะ กินนี่เองก็หวังว่าการที่จะแชร์ความหมายไพ่แล้วก็ให้ดูว่าเนี่ยความหมายไพ่มันเป็นแบบนี้แล้วก็หน้าตาไพ่อะค่ะ มันต่างกันขนาดนี้เลยอะ มันต่างมากจริงๆนะ แล้วก็ขนาดก็ นี่ เห็นไหมคะ มันจะตรงนี้ค่ะจะขอบเล็กกว่าหน่อยนึงแล้วก็ตรงนี้ก็ นี่ ความคมชัดก็คือแบบ ความคมชัดต่างกันมาก สีก็มีความต่างกันมากๆเลยค่ะ อันนี้จะเหลืองสดสวยมากๆเลย ส่วนอันนี้ก็จะแบบสีอ่อนๆจางๆหน่อย ถ้าเห็นเขียวๆอันนี้อย่าตกใจนะคะ พอดีว่ากินนี่ค่ะชอบสีเขียวมากๆ ก็เลยเอาปากกาไฮไลท์สีเขียวอะค่ะ มาระบายให้ ก็ประมาณนี้นะคะ แต่กินนี่ก็คงจะไม่หาอะไรมาระบายหรอก เพราะเห็นว่าอันนี้ก็สวยดีค่ะ ไพ่ลื่นมากเลยอะ อยากจะกรีดนะ แต่ก็ เดี๋ยวต้องมาเรียงไพ่ใหม่อีกทีนึง จริงๆกินนี่เองก็อยากจะแชร์เรื่องการอ่านไพ่เยอะแยะเลยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้กินนี่เองก็มีอะไรให้ทำเยอะเกินไปจริงๆอะค่ะ อย่างไรกินนี่เองก็หวังว่าท่านที่มารับฟังและรับชมอะค่ะ จะได้ประโยชน์จากการรับชมคลิปนี้นะคะ เพราะว่าความหมายที่กินนี่อะค่ะ แชร์ไปอะส่วนใหญ่มันจะมาจากประสบการณ์การอ่านไพ่ของกินนี่ ซะล้วนๆเลยค่ะ คือกินนี่อะจริงๆก็เริ่มจากการ ติดสติกเกอร์แล้วก็เขียนความหมาย จาก หนังสือแล้วก็ คิดอะไรออกก็ เขียนลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เข้าใจได้มากขึ้น แรกๆกินนี่เองก็เริ่มจากการอ่านหนังสือ แล้วก็ฟังความหมายจาก YouTube หลายๆช่องค่ะ แต่ก็ มันไม่ได้ลึกขนาดนั้นอะ คือมันไม่เท่าการเปิดไพ่เองแล้วก็อ่านเองอะค่ะ คือเราจะสังเกตได้หลายๆอย่างเลยจริงๆนะ กินนี่ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่กินนี่ไม่สามารถที่จะอ่านความหมายไพ่ได้จนครบทั้งหมดได้อะค่ะ ก็กินนี่จะตัดเป็นคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็จะ อัดความหมายในวันถัดไป หรือถ้าหากว่าเสียงของกินนี่ดีขึ้นเมื่อไหร่ กินนี่ก็จะมาอ่านความหมายให้อีกทีนึงนะคะ ยังไงก็หวังว่าการแชร์ของกินนี่ค่ะ ในการที่มาบอกว่าความหมายของไพ่เหรียญนี้เป็นยังไง ในมุมมองของกินนี่ค่ะ จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจในการ อยากจะรู้ความหมายไพ่เป็นพิเศษนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามารับฟังและรับชมและกดติดตามนะคะ แล้วพบกับกินนี่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ